ท่านนายกครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านทักษิณครับ
ครับพี่น้องชาวดอกคำใต้ครับทักษิณเด้อ พี่น้องสบายดีบ่ได้ข่าวว่าน้ำท่วม จะเป็นไงบ้างน้ำลงหรือยัง ลงแล้วครับพี่น้อง4 ปีข้างหน้านะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลน้ำท่วมของนี้น้ำแรงของนี้มีแต่น้ำพอดี แต่แก้หมดแล้วเนาะลงทุนเต็มที่หลายแสนล้านบาทคือประชาชน ไม่ต้องเดือดร้อนกันละ พี่น้องครับ มาพอโทรมาอู้เจ้าคำใต้แม่นึกถึงเพลงจรินหน่อย วีรูลมพัดช่ำ ดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม แม่ นึกถึงพี่น้อง เขาจะต้องหาบ้านหาพี่น้องยังไงดีอ่ะ อยู่เมืองคือต้องหาบ้านนะพี่น้องยังไงดี
กลับบ้านเอากลับบ้าน
พี่น้องชาวพะเยานะหน้าฮักขนาดเด้อเลือกก่อนบอกแล้วผมเต็มมาหลายเตื้อแล้วเด้อเที่ยวนี้เอาหักเตื้อผมจะได้ปิ๊กบ้านเนี่ยครับเด้อพี่น้องเนาะ ผมจะปิ๊กบ้านเต็มที่แล้วมันอยู่เหมือนแต่วันนี้แล้วเนี่ย5 ปีแล้วให้ปิ๊กบ้านแล้ว ทีนี้พะเยาเนี่ยนะ จากสส3คนเนาะคุณ อรุณีดร.ไพโรจน์และก็คุณพิสุทธิ์ ผม ถ้าเป็นสสทั้ง3คนเนี่ยผมจะไปนอนที่จังหวัดพะเยาเนี่ยทุกอำเภอเลย ไปนอนทุกอำเภอนอนที่อำเภอเลยล่ะ
ขอบคุณครับท่านนายกครับ
จะได้ไปนั่งเล่าเขาหนึ่งกับพี่น้องอ่ะ จะได้พอว่าพี่น้องมีอย่างพ่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาพี่น้องครับ มาเจอที่นะผมได้วางแผนไว้จัดหลายอย่างเรื่องชาวบ้านเนี่ยนะ ผมหนึ่งก่อนคือจะพูดพี่น้องทุกที่พักหนี้ก่อน พักหนี้ก่อน อันที่สองนี่นะ จะทำให้สินค้ามันราคาแบบแพง และอันที่สามเนี่ยโดยเฉพาะหมูน้ำมันเขาเนี่ยนะและอันที่สามเนี่ยนะพี่น้อง ก็จะเพิ่มรายได้ให้พี่น้องอย่างเช่นเกษตรกรเนาะเกษตรกรก็จะได้กล้า ได้กล้าเข้า ธรรมดาเข้าออก20,000เข้าธรรมดาก็15,000แต่ที่สำคัญจะมีบัตรเครดิตให้พี่น้องใจ และบัตรเครดิตนี่นะเขาบอกว่าผมหมายถึงอะไรอย่างประชาธิปัตย์วันนี้ออกมามาเข้าใจเลยผมว่านะ แล้วผมรู้พี่น้องรู้ว่าผมซ่อนอะไรอย่างละไว้ในบัตรเครดิต ผมซ่อนสตางค์ไว้ให้พี่น้องไว้ใช้ยามแก่ จะเขามีตังใจซ่อนไว้ในบัตรกันนะ เด้อ พี่น้องเตรียมไว้แล้วเนี่ยผมจะแยกเต็มที่เลยจะให้พี่น้องได้มีตาตามใจและพี่น้องลูกหลานนี่นะไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือเนี่ย จะหิ้วคอมพิวเตอร์ไปคนละตัวเลยเนาะเท่เนาะ แล้วกองทุนหมู่บ้านนี่เนอะพี่น้องเนอะกองทุนหมู่บ้านนี่นะผมจะเพิ่มทุนนี่แหละกองทุนละล้านเป็น2 ล้านเลย เป็น2 ล้านเลย นะครับ ดีก็ แล้วที่ งบประมาณที่เรียกว่า SSL ของผมเนี่ย คืองบประมาณที่จะเลือกพี่น้องไว้บริหารเองหมู่บ้านน้อยเพื่อ300,000หมู่บ้านใหญ่กลางเพื่อ400,000หมู่บ้านใหญ่เพื่อ500,000เนี่ยอันนี้พี่น้องครับมันจะมี เรื่องพี่น้องใจเองเลยเนี่ยไม่ต้องซื้อของมายัดให้พี่น้องเหมือนที่รัฐบาลนี้เนี่ย พี่น้องจะบริหารเองเลย นะครับแล้วก็ลูกเรียนหนังสือนี่อยู่ชั้นมหาวิทยาลัยนี่ ไปเรียนหนังสือที่เรียนก่อนพอทีหลังก็มีปัญหาเลยมันต้องไปเอาเงินพ่อแม่ แล้วพี่น้องครับยาเสพติดนะของเดี๋ยวนี้ ถ้า
ครับนะครับนายกครับ
อีก 2 เดือนเอาเกลี้ยงหมดเลยผมเหลือสักหน่อย เอาพี่น้องเอาแค่ว่าผมลงเครื่องบินมานะ ลงเครื่องบินมาแล้วนะพ่อค้ายาเลิกขายว่ากลัว มันกล้าขายแล้ว
ใจครับมาเลยครับนายกครับ
มันจะกล้าขาย นะพี่น้อง พี่น้องครับประเดี๋ยวนี้นะพี่น้องรู้ก่อนว่าอรุณีที่เล่นที่เล่นว่าน้องเนี่ย แล้วก็พี่สูตรที่เล่นชื่อมี่เนี่ยนะแล้วก็อันดรไพโรจน์เนี่ย ผมชื่อเล่นชื่ออย่างเนี้ยนะ
สีแดงครับสีแดงครับ
ซึ่งสามคนเนี่ยเขาตกลงกันแล้วเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อเล่นหมดว่ะไปชื่อใช้ชื่อเล่นเดียวกันหมดว่ะ เขาจะเปลี่ยนชื่อเล่นเขาจะเปลี่ยนชื่อเล่นว่าทักษิณนี่ว่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกคนไหนก็เลือกทักษิณหมดอ่ะ เขากับพี่น้องเลือกทักษิณกู้เคแล้วเด้อจะได้ยึดก็ที่บ้านเลยครับ แต่พี่น้องครับ ได้ข่าวว่านะ เขาเตรียมซื้อกันเต็มที่เนอะ พี่น้องครับ เงินที่เขามาซื้อเนี่ย พรรครัฐบาลประเดี๋ยวเนี่ย มันโกงแต่โกงว่า เพราะฉะนั้นเงินที่มันเอาโกงเนี่ยเป็นเงินภาษีอากรประชาชนทั้งนั้น มันต้องกลับมาคืนที่พี่น้องพี่น้องมันต้องรู้สึกอย่างนั้นมันเอามารับไปเลย เพราะมันเงินโกงหรอก นะครับแล้วพี่น้องก็ต้องเลือกถ้าพี่น้องขืนไปเลือกพี่น้องก็ตกอย่างเก่าเนี่ยแต่ถ้าหากว่าพี่น้องเลือกพรรคเพื่อไทยนะพี่น้องก็จะหายทุกข์เพราะว่าผมประกาศได้นอกภายใน4 ปีพอมีคนจนเหลือยับเหลือในประเทศไทยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีความยากจนจะพิชิตที่เสร็จภายใน4 ปีน้ำท่วมน้ำแล้งจะพิชิตที่เสร็จภายใน4 ปี ยาเสพติดจะพิชิตที่เสร็จภายใน12 เดือน พี่น้องครับได้มา500ได้มาปันประทำเพื่อพี่น้องหายทุกข์แต่ว่าพี่น้องได้รับพรรคเพื่อได้เพื่อพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล พี่น้องหายทุกข์แน่นอนครับ นะครับ พี่น้องครับอย่าไปลืมคนผมละว่าไว้แถวดูไบเนอะใครกินบ้านแล้วนะ พี่น้องเอาผมที่บ้านไปนอกเจ้าก็
ครับสวัสดีครับท่านนายกทักษิณครับผมสสไพโรจน์ตันบรรจงชินวัตรเพื่อไทยนะครับ
ครับ
ท่านนายกครับ ผมสส
ครับดรไพโรจน์
ครับผมสสไพโรจน์ครับมีปีสุนัยนะครับมีท่านตำรวจโทพลตำรวจพันตำรวจโทไวยพจน์แล้วก็ว่าที่สสบุญรมรักมาช่วยหาเสียงครับพ่อแม่พี่น้องในอำเภอดอกคำใต้พ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงมาจากเชียงรายมาจากเมืองแพร่มาจากลำพูนมากันเต็มหมดเลยครับพะเยาตัวเองนะครับทุก้เขต
ครับ โอ พี่น้องเสื้อแดงนี่ท่านน่ารักขนาดนั้นอดทนเสียสละผู้อย่างอะ
ครับ ตะกี้นี่
อย่างผมนี่ ผมต้องขึ้นติ๊กไปก่อนนะผมคนเดียวเดียวไปเนี่ย
ท่านนายกทักษิณครับตะกี้นี่ที่ท่านเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องชาวดอกคำใต้ว่า น้ำท่วมบอกท่านได้สบายใจว่าหมู่เฮานะครับสสพรรคเพื่อไทยจัดการให้เรียบร้อยหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวดอกคำใต้สบายใจได้ครับ เล่าก็ที่ท่าน
โอ้ ดีดียินดีด้วยขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือพี่น้องเนาะ
ครับ ที่ท่านนายกสัญญาไว้นะครับท่านนายก
เราไม่ไร นี่คือเป็นฝ่ายค้านนะเนี่ย
ครับท่านนายกครับ
เป็นรัฐบาลเป็นยังไงเบื่อเนี่ย
ผมต้องห่วงครับท่านนายกครับ
พี่น้อง อดทนได้เด้อแห่งปฏิวัติผมไม่ทิ้งครับเด้อแกที่ไปอยู่กับพี่น้องไปช่วยกันแก้ปัญหานะเด้อ
ครับเอาอย่างนี้ท่านนายกได้ทำตามสัญญาที่นายกว่าไว้บอกไว้กับผู้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเข้าว่าข้ามตีแล้วเขายกทีมท่านนายกเอาครม.สัญจรมาจัดที่จังหวัดพะเยาของเขาเป็นจังหวัดแรกๆคือมหาวิทยาลัยพะเยาของเขามาเดียวสำเร็จไปแล้วครั้งนี้นายกบอกกับพ่อแม่พี่น้องชาวเสื้อแดงในจังหวัดพะเยาทุกๆท่านว่าถ้าเกิดว่าจังหวัดพะเยายกทีมท่านนายกจะมานอนที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาทุกอำเภอเขาจะรอเอาลาบจีนไปสู่ท่านนายกครับ
โอ้ พี่น้องครับผมมองว่าผมเมินได้ที่ไปนอนที่ดอกคำใต้นอก
เปิดรออยู่ครับพี่น้องประชาชนรออยู่ครับข้างนี้
ไปนอนทั่วอำเภอเลยเนอะ ที่ได้โรงแรมทั้งหมดอย่าได้ไปนอนหาไปนอนพี่น้องทั่วอำเภอเลยครับ ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับแล้วก็
ท่านนายกครับ
ขอบคุณ
ท่านนายกครับผมสสไพโรจน์ทุกท่านนะครับ
พี่น้องผู้มารู้นะ
ชาวดอกคำใต้
พี่น้องครับ
ยังไม่อยากได้อะไรตอนนี้จะเลือกเพื่อไทยเอาท่านนายกทักษิณของเรากลับมาประเทศไทยเป็นอันดับแรกและอันดับเดียวในการเลือกตั้งครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับจะเจอหาพี่น้องนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านนายกครับ
ก็จะเป็นปฏิภาณ ต่อไปนี้